ครับเพื่อนๆนี่เอาพ่อไก่มาโชว์อีกแล้ว นะครับ หลายคนนะครับที่ เพาะพัฒนาอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะชอบไก่แบบ ไก่เตะนะครับ แต่ว่า ความเป็นจริงแล้วก็ความสำคัญนะครับ คือ ต้องรับแข้งเขาได้ด้วยนะครับ นี่คือ ข้อสำคัญนะครับของของไก่นะครับ ใครๆก็ชอบอย่างนั้นแหละครับไก่เตะ ไก่ทำตัวเดียวนะครับ แต่ว่าโอกาสที่มันจะออกมาเป็น แบบนั้นนี่คือค่อนข้างยากนะครับ ไก่เนี่ย ฐานรับ ต้องดีนะครับ โดนแล้วไม่สะดุ้งนะครับ เรียกไม่สะดุ้งแข้งนะครับ เพราะว่า ไก่บางตัว เวลาโดนแล้วมัน มันสะดุ้งแข้งนะครับสะดุ้งแข้งหมายความว่า คือหาง หรือขนพวกนี้ครับมันจะพองขึ้น คือไก่พวกนี้ผมจะไม่เก็บมาทำพ่อเลย นะครับผมจะคัดทิ้งไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าโดนแล้วงอแงนะครับงอแง มัน จะไปเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะครับ นี่คือสไตล์ผมนะครับ เรื่องโครงสร้างฐานรับกระดูกนี่คือต้องอันดับหนึ่งนะครับ ชนในเขตอีสานภาคกลางนี่คือกระดูกต้องดีนะครับ โดนแล้วไม่ยุบนะครับ แล้วก็ไก่ที่ชนแพงนะครับคือ ไก่ที่ต้องมี หมัดน็อกนะครับ หรือ ที่เขาเรียกว่าลำหักลำโค่นอะไรเงี้ย มันก็เหมือนมวยครับ มวยที่ น็อกคู่ต่อสู้บ่อยๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแชมป์โลกได้นาน สังเกตไหมครับ นะฮะ นี่คือไก่ที่จะมีโอกาสที่จะขึ้นไปชนแพงแต่ตัวที่ตีไปเรื่อยๆเนี่ย ถามว่าชนแพงได้ไหมได้ แต่องค์ประกอบ มันหลายอย่างนะครับ แต่ที่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็คือ ไก่ที่มีโอกาสชนแพงก็คือว่า ตีคู่ต่อสู้เนี่ยตีหักตีชัก นะครับ มัน องค์ประกอบมันหลายอย่างนะครับ เก่งตัวเดียว ได้ตีตัวเดียวมันโอเคนะครับ ใครๆก็อยากเป็นอย่างนั้นนะครับ มันยาก นะครับ หรือการที่จะมิก ทุกอย่างมารวมกันในตัวเดียวของไก่เนี่ย มัน มันท้าทายนะครับ ใครทำได้ก็ คนนั้นก็รวยไปนะครับ แต่ว่า ผมจะพัฒนาก็คือว่า กระดูกและเบอร์แข้งนะครับ อย่างที่ผมเคยเคยบอกไปนะครับ ผมจะเพิ่มคือความไว ขึ้นมา ทีละนิด ทีละนิดนะครับ นี่ครับตัวอย่างไก่ที่ผมใช้ทำพ่อพันธุ์นะครับ รับประกันเลยว่ากระดูก ตัวถังนี่ หายห่วงนะครับ โดนแล้วไม่งอแงแน่นอนนะครับ ใครเพาะไก่ก็ขอให้ได้เจอตัวเก่งๆแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ